สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณอยู่กับช่างต้อมบาดาลนะคะ วันนี้เรามาทำการล้างบ่อนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ คือถ้ามีบ่อเก่าล้างบ่อก่อนดีที่สุดนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุนซื้อปั๊ม ซื้อแผง ซื้ออุปกรณ์อื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่ อันนี้นะคะลูกค้านะคะเขามีบ่อเก่านะคะ ลึกประมาณ หกสิบ เมตรนะคะ เราแนะนำนะคะคือเขาทำไร่อะค่ะ การเกษตรนี่ โอ้โห มีแต่เขา สปอนเซอร์ต้องเข้าได้แล้วนะคะ สปอนเซอร์ครีมกันดงกันแดดนะคะ ของคุณนะคะ ใครว่าดีนะคะ ดูหนังหน้าช่างนะคะ ถ้าใช้แล้วขาวใสจริงนะคะ อันนี้น้ำใช้ได้เลย วิดีโอคลิปเราจะทำเป็น อี พี นะคะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับลูกค้า อี พี แรกก็คือ อ่า การล้างบ่อนะคะ ล้างบ่อให้สะอาด ดูก่อนว่ามีน้ำไหม มีน้ำเท่าไหร่ เราถึงจะทำการซื้อนะคะ อุปกรณ์ ซื้อปั๊มมาลง เราถึงจะคำนวณถูกว่าบ่อเนี่ยต้องใช้ปั๊มขนาดกี่วัตต์ ใช้ใบพัดขนาดเท่าไหร่ ลงลึกเท่าไหร่นะคะ ถึงจะเหมาะสมกับน้ำในบ่อนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ หรือว่า อ่า เอฟ ซี นะคะ สามารถสอบถามปรึกษาได้นะคะ การเกี่ยวกับบ่อบาดาล เกี่ยวกับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ คือเราจะทำให้ลูกค้าได้ประสิทธิผลในการลงทุนน่ะได้มากที่สุดนะคะ คือ แล้วเราไม่ทิ้งลูกค้านะคะ ช่างนะคะ รับประกันงานติดตั้งหนึ่งปีนะคะ ปั๊มรับประกันสองปีเราใช้ของโจไดนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าเขาเคยติดตั้งโซลาร์เซลล์มาก่อน แล้วเขามีแผงแล้วนะคะ เราก็แนะนำให้เขาทำนะคะ เพราะว่าเขาทำไร่ นี่นี่ทำไร่ของเขาหมดเลย นู่นป่ามัน นู่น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  อันนี้ของลูกค้าของเราหมดเลยนะคะ ป่าไร่อ้อยป่ามัน สอบถามได้นะคะ สอบถามฟรีโทรมาสอบถามได้ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ถ้าใครมีบ่อเก่านะคะ เป็นบ่อหน้าสี่นะคะ ก่อนที่เอยนึกอยากทำโซลาร์เซลล์นะคะ คือบ่อ อาจจะใช้ปั๊มเจ็ตหรือว่าเป็นปั๊ม submerse เราไม่เคยได้ใช้หรือว่าทิ้งร้างนะคะ ก่อนอื่นก็ล้างบ่อให้สะอาดก่อนดีที่สุดนะคะ คุณจะได้ไม่ลงทุนฟรีนะคะ หรือว่ามีบ่อเราใช้น้ำบาดาลอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถทำให้ท่านได้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกนะคะ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ล้างบ่อ เดี๋ยวเราจะมาชม อี พี สองนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผลงานนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ